สวัสดีครับ หลังจากไม่ได้พูดถึงเรื่องของการโพสท่ามานานนะฮะ จริงๆมี เจ็ด อี พี แล้วนะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ แปด ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะฮะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคนที่กำลังศึกษาเรื่อง การถ่ายภาพ โดยเฉพาะเรื่องของการโพสท่านะครับ ทั้ง เจ็ด อี พี ที่ผ่านมานะ ก็มีทั้ง Indoor Outdoor นะครับ มาคราวนี้นะ พี่จะพาไปที่ La Toscana นะครับ สวนผึ้งราชบุรีนะ ก็จะเป็นงาน Outdoor อีกงานหนึ่งนะครับ ซึ่งงานนี้ก็จะเป็นงาน Pre-Wedding เหมือนเดิมนะฮะ เพราะว่างานอื่นไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ งานนี้ก็จะมีถ่ายวิดีโอเก็บไว้ แล้วก็สิ่งที่อยากจะให้ดูนะครับ ก็คือเรื่องของการสื่อสาร ซึ่งพี่ว่าหลายๆคนนะฮะ จะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย จะพูดกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวยังไง จะพูดกับนางแบบนายแบบที่เรากำลังถ่ายอยู่ยังไงเงี้ย ลองมาดูคลิปนี้นะว่าพี่สื่อสารกับเขายังไงนะครับ สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะก็คือเรื่องของความเป็นกันเองนะฮะ ในคลิปนี้พี่มีชุดทั้งหมดนะฮะ สองชุด แต่เป็นสาม location เดี๋ยวลองไปดูกันว่าแต่ละ location นะครับ พี่มีวิธีการพูดคุย หรือพี่มีวิธีการบอกท่าให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว หรือนางแบบนายแบบเขาโพสท่ายังไงนะครับ
เล่นเป็นปะฮะ ไม่เป็น
เนี่ยนี่ได้อยู่นะ
ยังไง ขอเหมือนกำลังสอนกันเล่นอะไรเงี้ยฮะ ขวัญ หน้าหน้าใช่หน้าเฉียงเฉียงมาทางเนี้ยใช่ฮะ เอกเลื่อนเลื่อนมาทางพี่นิดนึงฮะโอเคจะได้มุมนี้เลย หน้าเหมือนเมื่อกี้ครับเหมือนกำลังเล่นอยู่อ่าใช่ฮะ เอกหมุนตัวมานิดนึงครับใช่ฮะแล้วก็ขยับเข้าใกล้อีกนิดนึง โอเคดีครับ เอกมองที่หน้าขวัญเลยครับอ่าฮะใช่ ขวัญลองมองกันเลยครับตาอาใช่ฮะ อ่าทีนี้ขอเอกมองที่กล้องฮะใช่ กดหน้าลงนิดนึง กดหน้าลงอีกฮะ อีกนิดนึง กดหน้าลงแล้วก็เอียง ใช่ฮะเจ้าสาวลองหันหน้ามาหันหน้ามาอ่าดีครับกดหน้าลงกดหน้าลง เจ้าสาวลุกขึ้นยืน เจ้าบ่าวอยู่อยู่ที่เดิม ถอยหลังไปนิดนึงเลยครับโอเค ยืนตรงกลางเลยครับตรงกลางของ ใช่โอเคอย่างนี้เลย ดีครับ มุมนี้เลยนะโอเคดีฮะวันนี้ยิ้มด้วยยิ้มด้วยมีความสุขดีฮะ
อย่างในชุดแรกเนี่ยเห็นไหมฮะว่าพี่จะพยายามพูดคุยนะแล้วก็บอกให้เขาทำท่าโน้นท่านี้ซึ่งเป็นท่าที่มันเหมือนเป็นเบสิกพื้นฐานกับอูคูเลเล่เออที่เขาคุ้นชินอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราแค่บอกว่าอ่ะลองทำท่าโน้นลองทำท่านี้ลองคุยกันลองสอนเล่นอูคูเลเล่ซิอะไรเงี้ยแล้วเราก็บอกถึงเรื่องของ eye contact ลองให้มองกันมองกล้องยิ้มหัวเราะมีความสุขอะไรเงี้ยนะฮะ
ทั้งคู่หันหน้ามาหาพี่ก่อนครับใช่โอเคทีนี้เริ่มเดินมามาเจอกันตรงกลางแล้วก็จูงมือกันเดินมาหากล้องโอเคครับเดินเลยครับ
ครูมาด้วย
โอเค จับมือกันแล้วก็เดินจูงมา เหมือนเดิมเลยนะครับ
อย่างชุดที่สองนะครับตรงที่เป็นเขาวงกตพี่เรียกมันเขาวงกตนะ เพราะว่ามันซับซ้อนคือพี่จะให้ตัวแบบนะทั้งคู่รีแลกซ์ด้วยการเดินนะครับให้เดินก่อนคือเราจะรู้สึกว่าบางทีในการโพสท่าซึ่งเขาไม่ใช่นางแบบไม่ใช่นายแบบมืออาชีพใช่ป่ะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในการถ่ายภาพพรีเวดดิ้งหรือถ่ายแบบที่นางแบบหรือนายแบบมือใหม่อะไรเงี้ยที่จะพบเจอคือเขาเรียกแข็งอ่ะเออเขาเรียกแข็งมาคือเขาเรียกแบบมันไม่มีความเป็นธรรมชาติอ่ะมันจะแบบเกร็งๆแข็งๆดูแบบนิ่งๆดูเหมือนแบบอืมดูมันดูแข็งมันดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับพี่ก็เลยจะใช้วิธีเหมือน จะเรียกละลายพฤติกรรมได้ไหมทำให้เขาผ่อนคลายอ่ะด้วยการเดินนะครับด้วยการเดินด้วยการมีการขยับมี movement อะไรเงี้ยแล้วเราก็ capture แล้วเราก็ถ่ายภาพตรงนั้นออกมานะครับซึ่งมันก็เป็นช็อตที่พี่ชอบนะพี่รู้สึกว่ามันดูเป็นธรรมชาติแต่สิ่งที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งนะครับสำหรับช็อตแบบนี้ก็คือเราต้องควบคุมกล้องให้ได้เพราะว่าตัวแบบตัวแบบมีการเคลื่อนที่มีการเคลื่อนไหวเราต้องรู้ว่าเราจะต้องโฟกัสยังไงต้องโฟกัสให้เข้าเออจุดไหนที่เราจะโฟกัสอะไรเงี้ยอันนี้สำคัญมากนะครับ
เจ้าสาวหันมาเลยครับ จับมือแล้วก็กอดแล้วก็บิดตัวเจ้าสาวมาโอเคครับดีดี โอเค เดี๋ยวลองหันหน้าหากันมุมนี้เลยครับมุมนี้เลย มุมที่หันหันหันตัวตรงนั้น โอบกันเหมือนเดิมใช่ครับ
มาถึงช็อตสุดท้ายนะครับช็อตสุดท้ายนี่ ก็คล้ายๆกัน ก็พยายามให้เขา relax นะ relax แล้วก็ค่อยๆบอกนะค่อยๆบอกแล้วก็ถ้าภาพที่เราถ่ายมันออกมาดีนะครับเราก็ชมให้แบบโหสวยครับดีครับสวยครับดีครับ คือมันจะทำให้เขารู้สึกว่าเป็น positive อ่ะเออมันจะมีเขาเรียกนะมันจะเป็นในแนวบวกอ่ะเออมันจะไม่ลบไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบว่าพอถ่ายไม่ได้แบบเออผมว่าไม่ได้ครับแบบลองเปลี่ยนท่าใหม่ลองเปลี่ยนตรงนั้นลองเปลี่ยนตรงนี้อันนี้แนะนำว่าสิ่งที่เป็นแนวลบเนี่ยพยายามอย่าพูดห้ามเลยก็ได้เออห้ามพูดเลยเพราะว่าอย่างเงี้ยคือเขาเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวซึ่งเราไม่ได้มีความคุ้นชินกันนึกออกไหมพอเราบอกเฮ้ยมันไม่ได้ว่ะมันไม่ได้ว่ะมันไม่ใช่มันไม่ชอบมันไม่โออะไรเงี้ยมันจะทำให้เขารู้สึกขาดความมั่นใจนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นในแง่ลบนะฮะก็คือห้ามพูดเด็ดขาดพยายามชมพยายามบอกแล้วก็นั่นแหละฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือช่างภาพอย่างเงียบครับพูด พูดด้วยนะสำคัญมากเรื่องการพูดเรื่องการสื่อสาร หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์พูดเป็น step มากถ้าใครมีคำถามหรืออยากให้พี่พาไปดูไปชมหรือแนะนำเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ข้างล่างนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ